จะพูดไงดีวะ ฮัลโหล สวัสดีครับ นี่ก็พบกับรายการ cCraftedStudio นะครับ นี่ก็เป็นคลิปแรกที่ผมได้มารีวิวมอดแบบนี้นะครับ ได้มาพูดมา ก็อาจจะ รู้สึกอาจจะพูดติดขัดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตื่นเต้น แล้วก็อาจจะมีเสียงไมค์แทรก เสียงไมค์ช็อตอะไรเงี้ยก็ขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวจะปรับปรุงภายหลัง โอเค วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการใช้มอด Camera Studio นะครับ ก็เป็นมอดไว้ จัดมุมมองกล้องให้มันดูเหมือนหนังให้มันดูลื่นไหลขึ้นนะครับ ดูแบบเหมือนหนังอ่ะโอเค อันดับแรกให้เราหาจุดที่เราต้องการก่อน สมมติผมจะเอาตรงนี้ ผมจะเอาตรงนี้นะครับ จากตรงนี้แล้วก็มาตรงนี้ ให้มันดูลื่นไหลดูนะครับ ดูนะครับ อันดับแรกพิมพ์คำว่า cam p ต่อไปแล้วก็มายืนตรงนี้ แล้วก็ cam p ก็จะได้2จุดเรียบร้อย ต้องใช้อย่างน้อย2จุดขึ้นไป เราจะ เอาอีกก็ได้นะครับ เป็นจุดที่3 4 5 6 7 8 9 10 ได้นะครับ แต่ผมจะเอาแค่2จุดพอ โอเค ต่อไปก็พิมพ์คำว่า cam start ตามด้วยเวลาที่เราต้องการ ผมจะเอาประมาณสัก7วิพอนะครับ วินี่คือตัว s หรือจะเอานาทีก็ได้ นาทีคือตัว m หรือชั่วโมงก็ตัว h ผมจะเอาแค่วิพอ 7 วิ แล้วก็ enter ไป ปับ ผมก็จะเห็นว่ามันลื่นมากเลย กด F1 ดู นี่ก็จะเป็นการปิดหน้านะครับ ถ่ายเสร็จเรียบร้อยก็จะมีข้อความนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีข้อความนี้ขึ้นมา ต่อไป หลังจากที่เราใช้เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราพิมพ์คำว่า cam clear ทุกเมื่อนะครับ เพราะว่าหากเราใช้เสร็จแล้วเราไปเซตจุดใหม่ มันจะไปทับจุดเดิมนะครับ ก็คือ มันจะมาซ้ำจุดเดิมแล้วก็ไปจุดใหม่ที่เราถ่าย ลบทุกครั้งที่เราถ่ายเสร็จแล้ว โอเค ต่อไป ก็มาที่เมนูตั้งค่านะครับ กดตัว O ครับ เป็นการตั้งค่าคาเมล่านะครับ แล้วก็สามารถมาตั้งค่าได้นะครับ ตั้งค่ามุมมองได้ นี่อันที่3นี่ผมจะมานำเสนอเลย ให้ตัวเรานั้นออกมาเหมือนแยกร่างครับ นี่มาอันที่3แล้วกดอันนี้เป็น on ซะ ก็จะเป็นการแยกร่างเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อกี้ผมลบออกแล้วสินะ โอเค เราจะเซตใหม่ เอาตรงนี้ดีกว่า ครั้งนี้ผมจะไม่พิมพ์คำว่า cam p นะครับ ก็จะกด P เพื่อเป็นคีย์ลัดนะครับ ต่อไปกดตัว P หลังจากนั้นเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พิมพ์คำว่า cam start ตามด้วยเวลาที่เราต้องการผมจะวางสัก10วินะครับแล้วดูนะครับผมจะแยกร่างออกมา ปั๊บ แหมไม่ต้องใช้นักแสดงเลยเนี่ยผมมาแสดงเองได้เลยเนี่ย โอเคขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับสอนแค่นี้พอ ก็มีแค่นี้ โอเค ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ผมมาตลอดแล้วก็รับชมคลิปนี้นะครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดไลค์แฟนเพจผมด้วยนะครับ หากมีอะไรข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย